Koy Phattalung วันนี้อยู่ที่สวนเกษตรอีกแล้วกิจกรรมดีๆนะครับทุกคนที่พวกเราเคยทำกันมานะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะมาสร้างบ้านปลานะครับ คืนพื้นที่ความสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลสาบสงขลานะครับ ในพื้นที่ของหมู่เก้านะครับ ที่สวนเกษตรวันนี้มากับน้องๆของมอราชภัฏกลุ่มอะไรนะป๊อป
นั่นจมนั่นตามหน่อยจมลงมาแล้วน้อง
ฮะ ชมรมอะไรครับน้อง
ชมรมสังคมพัฒนาครับ
สังคมพัฒนา
ครับ
พัฒนาเพื่ออะไร
เพื่อสังคม
<laughs> เด็ดมากอ่ะ
ได้ได้อันนี้ได้
นี่วันนี้
สวัสดีค่ะ
น้องเข้ามาด้วยนะครับ ซี พี ก็สนับสนุนสังคมมาตลอดนะครับ จริงๆแล้วเขาอ่ะชอบทำงานอยู่เบื้องหลังนะทุกคน เวลามาก็แบบทั้งโน้ตบุ๊กมั่งทั้งกล้องมั่งอะไร
เออ
หน้างานก็วิ่งแล้วก็จะนั่งแบบ
เออ เราจะแอบอยู่ข้างหลังค่ะ
แอบแบบ real time ตลอดนะครับ คนนี้สำคัญครับกับพื้นที่เกาะหมากบ้านเราอำเภอปากพะยูนจริงๆแล้วทั่วจังหวัดอะนะ
ใช่ค่ะ ที่ที่เป็นทะเลสาบสงขลาค่ะ เป็นดูแลเรื่องทะเลสาบทั้งหมด ทั้งพัทลุงสงขลาแล้วก็นครด้วย แต่ว่านครตอนนี้ยังไม่ได้เปิดพื้นที่
ไปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำบ้านปลากัน ดูน้องๆเขากรี๊ดจังเลยสงสัยวันนี้ผมว่ามันน่าจะมีเสียงลมตีหน่อยนะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เอาไมค์แยกมา ลมค่อนข้างแรงอยู่ลมแรงไปนิดนึงครับ แต่ด้วยความตั้งใจของน้องๆ พื้นที่บ้านปลาที่นี่นะครับ เมื่อสามปีหรือสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่มรัก ทะเลสาบสงขลาหมู่ที่เก้าก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ริเริ่มจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนแรกหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นกลุ่มแรกหรอกครับ แต่ว่าเป็นการทำกิจกรรมที่กระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็ให้น้องๆเขาได้มี จิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลสาบ มันก็เป็นเป็นกิจกรรมที่สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนด้วย และก็การท่องเที่ยวด้วยครับทุกคน ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ควรจะสร้างแล้วก็ควรจะมีไว้ต่อไปฮะ แต่ก่อน ซี พี ก็ไม่เห็นครับ แต่เดี๋ยวนี้ ซี พี ก็เข้ามาเห็นแล้ว
มีค่ะ จะมีงบสนับสนุนในส่วนของบ้านปลาเพื่อการอนุรักษ์ค่ะ แล้วก็จะมีถ้าเรื่องของธนาคารกุ้งก้ามกรามนะคะ ที่เราลงมาทำด้วยค่ะ
อืม ตอนนี้
ก็วันนี้ใช่ วันนี้เราปล่อยซังเราทำซังเสร็จปุ๊บเราก็มีการปล่อยกุ้งด้วย เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลให้น้องกุ้งค่ะ
ผมมาไม่ทันนะเมื่อกี้ตอนตอนปล่อยกุ้งผมมาไม่ทัน จริงๆตอนนี้ที่ศูนย์เพาะพันธุ์เขาก็ ซี พี เขาก็สนับสนุนเครื่องเครื่องอะไรนะ
เอ่อเป็น นวัตกรรม ไอ โอ ที ในการเพาะเลี้ยงกุ้งค่ะ แล้วก็
อืม
เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็จะสั่งตัวไอวัดอุณหภูมิมาให้ค่ะ
อืม ตอนนี้พวกเราก็ถึงจุดที่พวกเราจะต้องทำบ้านปลาครับ อ่าลูกพี่ลูกพี่ อ่าฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะวันนี้นะคะชมรมสังคมพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ได้นำน้องนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะแล้วก็นักศึกษาชั้นปีที่สองมาสร้างบ้านปลาที่ตำบลน้ำบ่อหมากที่บ้านน้ำบ่อหมากตำบลเกาะหมากค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆค่ะน้องๆทุกคนก็รู้สึก
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะเป็นครั้งแรกที่น้องๆแล้วก็พวกหนูได้ทำเป็นครั้งแรกค่ะ
enjoy ค่ะ
ก็เป็นอะไรใหม่
ใช่ค่ะจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะคือกลุ่มที่มาสร้างบ้านปลากับกลุ่มที่ปล่อยพันธุ์กุ้งค่ะ
ๆ ค่ะ ก็รู้สึกดีที่เราได้มีการแบบอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดต่อๆ
ครับนี่ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นเคยลงน้ำไหมเคยลงน้ำไหม
หนูกลัวน้ำค่ะหนูว่ายน้ำไม่เป็น ก็เลยขออยู่บนเรือแล้วกันค่ะ
เข้ามากันประมาณ แปดสิบห้า คนครับ
แปดสิบห้าคน
รวมรวมพี่รวมคณะกรรมการของชมรมสังคมพัฒนาครับผม
อืม
ก็น้องๆประมาณ เจ็ดสิบ คนครับผม
อืม
แล้วที่มาลงบ้านปลาวันนี้ก็ที่มาทำซังก็ประมาณ สามสิบ คนครับ
อ่ะที่เหลือหายไปไหน
ที่เหลือก็ไปปล่อยกุ้งบ่ออะไรนะครับ
อ๋อ
คือคือมันจะมีปล่อยกุ้งก่อนหน้านี้ครับ
อ่าฮะอ๋อแยกแยกไปเป็นจุดจุดจุด
ใช่ใช่ใช่มันจะมีสองกลุ่ม
ดูน้องๆเขาจะมีความสุขกับการทำกิจกรรมนะครับ ทุกคน
ชมชมรมพัฒนาของเรานะครับ มาทำบ้านปลานะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกคนเลยนะครับมาทำบ้านปลานะครับ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรน้ำของเราครับ
วางไปกี่ชิ้นแล้ว กระโดดตีหัวลังกาเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
โอ้โอ้โอ้
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะมาสร้างบ้านปลาด้วยกันค่ะเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะมาสร้างบ้านปลา
นอกจากเราจะได้อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วนะคะยังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็สนุกสนานมากค่ะ
อ๋ออันนี้เขาจะทำแบบเอาไว้เพื่อที่จะให้น้องๆเขาได้ปักแบบ อ่า อ๋อ
ของมหาลัยตัวย่อของมหาลัย
อ๋ออ๋อน้องบ้าวอ่ะเผื่อบ้างน้องบ้าวแรกตายดิ
สุดยอดครับสุดยอดเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับผมสุดยอดครับ
เคยทำไหม
ผมอันนี้ครั้งแรกครับประสบการณ์ครั้งแรกมาก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เราบ้านอยู่ไหน
ฮะ
เราบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ดังครับ
โอ้
ใช่ใช่ครับ
จริงๆที่ตรังอ่ะมันเป็นทะเลทะเลอ่าวไทยนะ
ใช่ครับใช่
เคยมาไหมฝั่งนี้
ฝั่งนี้นี่นี่ผมมาครั้งแรกเหมือนกันครับ
ทะเลสาบ
แล้วก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันรู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์นะ
แล้วได้กินได้ได้กินอ่า signature ของทะเลสาบหรือยัง
ยังครับ
ยังเหรอ
ใช่ครับ
โอ้คาดไหมอยากกินไหม
อยากกินครับ
อยากกินอะไร รู้ไหมที่เนี่ย signature คืออะไร
ไม่รู้ครับ
<laughs> กุ้งน้อง
กุ้ง
เออแล้วก็ปลาไม่หลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้กินนะมื้อเที่ยง
สวัสดีค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ก็วันนี้ชมรมสังคมพัฒนาพาเรามาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะมาปักซังสร้างบ้านปลาค่ะ อนุรักษ์บ้านปลาในชุมชนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามน้องๆกันทุกคน ว่าน้องๆรู้สึกอย่างไรบ้างกับการมาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ น้องๆก็สนุกกันมากอ่ะ ป้ายของเรามีสัญลักษณ์อะไรบ้างวะ เอา mini heart ก็ได้ทุกคนอ่ะ หนึ่งสองสาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับผม
เอาจริงๆว่าเราอยู่ที่ไหน
อยู่สตูลครับ
สตูลเหรอเราเคยมาเที่ยวทะเลสาบไหม
ใช่ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ก็เท่ากับครั้งแรกอะสิ
ครั้งแรกครับ
กิจกรรมก็คือครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ว่ารู้สึกแบบว่าได้ทำอะไรเพื่อชุมชนแบบรู้สึกภูมิใจครับผม
เดี๋ยวนะอย่าลืมกินของดีทะเลสาบด้วยนะ
ได้
<laughs> ว้าว เฮ้ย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  เดี๋ยวจะถ่ายภาพหมู่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยถือป้ายบนเรือลำหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ จะถ่ายภาพนิ่ง จะมีป้ายด้วยเดี๋ยว